สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนนะคะ พ้อกันอีกแล้ว <laughs> มื้อเช้านี่ลงคลิปตอนเช้านะคะ ใส่บาตรเนาะจ้ะ 8 โมงค่ะพี่น้อง พอเวลา 8 โมงมาตก <laughs> ตกแฮงเติบ แต่ว่าตกคราวเดียวค่ะพี่น้อง ตอนนี้เซาตกแล้ว เดี๋ยวเด้อ สาวอีสานนั่น คือลาวออกให้เบิ่งก่อน พอดีฝนตกหันก็เลยเอาราวผ้าเข้ามานี่พี่น้อง นี่เด้อ โอ้ย หยดน้ำตัวนี้ จริงๆ ด้วย แล้วเขาจะพากันไปเซเว่นเหรอ เขาจะไปเซเว่นเหรอ สั่งให้แม่นะแม่ คาโบนาร่า คาโบนาร่า สั่งให้น้ำแม่ ฝนเซาตกแล้วก็หาแนวกินพี่น้อง โอ้ย เคลียร์หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ลูกค้าบ่มีทางเข้าค่ะ เวลาขายของเนาะ อันนี้บรรยากาศดีนะพี่น้องเนาะ ฝนตกค่ะ ได้ชุ่มฉ่ำกัน ทั่วทุกคนบ่นอ หม่องใดฝนตกแฮง ตกบ่แฮง แจ้งสาวอีสานนำแน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จะได้ฮู้นำกัน แต่ว่าอยู่อุบลนี่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะคะพี่น้อง เช้านี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้บรรยากาศมันชุ่มชื่นขึ้น เย็นขึ้นพี่น้อง หลังจากที่ฮ้อนมา 2 ถึง 3 วันค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวอีสานกะขอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง